I'm so sick of this fake love, fake love, fake love. I'm so sorry, but it's fake love, fake love.
ณเมืองเคียไอ้เจ้านี่ ออกไปสิเฟ้ย เฮ้เฮ้อย่าเข้ามา อย่าเข้ามานะ เฮ้ยเร็วเข้า รีบไปซ่อนตัวในอาคาร ค่ะค่ะ องค์จักรพรรดิได้โปรดหนีไปเถอะครับ ฝูง monster ได้บุกเข้ามาประชิดแล้ว ข้าจะไม่หนีไปไหน จงปกป้องต่อไปซะ จะไม่ยอมให้ชาวเมืองตะวันออกต้องทนทุกข์ทรมานอีกต่อไป แม้ต้องแลกด้วยชีวิตจะต้องปกป้องพวกเขาเอาไว้ให้ได้ อ่าฮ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 ่าพี่ชายดูสิดูสิจักรพรรดิคนนั้นกำลังทำหน้าเคร่งขรึมใหญ่เชียว นั่นสิน้องพี่น่าตลกชะมัด พวกเจ้าเป็นใคร ผมแซม ส่วนฉันดีน เขี้ยวนั่น เป็นแวมไพร์สินะ เป็นเรื่องเล่าที่ฟังมาจากบรรพบุรุษรุ่นก่อน ว่าเคยมีคู่หูแวมไพร์ที่ก่อเหตุอย่างอุกอาจจนถูกขับไล่ออกจากตระกูลและถูกไล่ล่าจากกิลด์โดยมีค่าหัว แน่นอนว่าชื่อเดียวกันกับผู้บุกรุกอย่างพวกเจ้าแซมกับดีน คู่หู monster คลาส S คือพวกแกเองสินะ ถูกต้องนั่นคือพวกผมเองละ เจ้าพวกกิลด์ดันเอาพวกเราไปเทียบกับ monster ชั้นต่ำซะได้ ดูถูกกันแบบนี้อภัยให้ไม่ได้ เราไม่เคยลืมคำสบประมาทนั้นเลย แน่นอนว่ารวมไปถึงเจ้าพวกที่ให้การสนับสนุนพวกมันด้วย โอ้ เป็นความแค้นที่อดกลั้นมานานสินะทว่าบรรพบุรุษเหล่านั้นไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้ว ก็เลยจะมาลงกับข้าแทนอย่างนั้นเหรอ ฉันตัดใจที่จะแก้แค้นกับตัวการไปแล้ว เพราะช่วงเวลาชีวิตระหว่างเรามันต่างกันเกินไป ฮะดังนั้นแกที่รับสืบทอดสมบัติจากพวกมันมา ทั้งจักรวรรดิจะถูกฉันคนนี้แก้แค้น เอาล่ะ ถ้ามีอะไรอยากจะสั่งเสียก็ทำซะตอนนี้ เพราะอีกเดี๋ยวผมจะดูดเลือดของคุณจนกลายเป็นมัมมี่ เสร็จแล้วจะเอาไปโยนทิ้งในเมืองหลวงของจักรวรรดิให้เอง มีใครบางคนชักจูงพวก monster งั้นเหรอ ถ้าภาคีอัศวินยังอยู่แล้วก็ ถ้าทำได้ก็ลองดู แต่ถึงแม้ข้าจะตาย แต่จักรวรรดิยังคงอยู่ แค่จิตวิญญาณนั่นละกันที่ฉันยอมรับ แต่ว่ามันไม่ได้เปลี่ยนความจริงที่เจ้ามันอ่อนด้อยทำได้เพียงแค่เห่าหอน จงนึกเสียใจที่มาเป็นศัตรูกับพวกเรา ตายซะ มีตัวเกะกะเข้ามาขวางงั้นเหรอ เอลนาถ้าเจ้ามานี่แล้วทางอาโนจะไม่เป็นไรหรือ แม้ใจจะไม่อยากแต่ไม่อาจขัดคำสั่งโดยตรงได้ โปรดอภัยให้ด้วยค่ะ รู้สึกว่าเจ้าลูกชายของข้าจะเติบโตขึ้นแล้วสินะ ดีใจจริง ๆ ต้องขอบคุณเจ้ามาก เอลนา ฝ่าบาทตัวฉันน่ะ อาโนเป็นคนส่งตัวเจ้ามา แล้วเจ้าก็ตอบรับความตั้งใจของเขา จนมาถึงที่นี่ได้ทันเวลา ข้าละดีใจจริง ๆ เก็บเรื่องที่อยากคุยเอาไว้ก่อน ช่วยแสดงให้ข้าเห็นหน่อยได้ไหมว่าเจ้าเติบโตแค่ไหน ได้ตามประสงค์ขับฝ่าบาท ดาบของตระกูลฮัมสเบิร์กดิฉันจะแสดงให้เห็นเดี๋ยวนี้ เฮ้อแล้วไงก็แค่มนุษย์เพิ่มมาอีกคน ผมจำได้ว่าเธอคืออัศวินที่อยู่กับเจ้าชายไร้น้ำยาคนนั้นใช่ปะ เพราะเจ้าชายไร้ความสามารถเลยไปไหนได้ไม่ไกลลาซิท่า พอรู้ว่าโดนคนไร้ความสามารถแบบนั้นมาขัดขวางแผนการของพี่ชายทำเอาหดหู่เหมือนกันนะ แซมอย่าประมาท คนของตระกูลฮัมสเบิร์กคือผู้กล้ามาตรฐานของคนทั่วไปใช้กับมันไม่ได้ อย่าคิดว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นแค่มนุษย์ธรรมดาเชียว ยังไงผู้กล้ามันก็เป็นแค่มนุษย์ เอ๊ะ นายน่ะเพิ่งพูดสิ่งที่ฉันเกลียดที่สุดออกมาต่อหน้าต่อตาฉัน เตรียมตัวตายได้เลย เป็นแค่มนุษย์ อย่าริอาจมาดูถูกอุ้ย ทั้งเร็วทั้งหนักหน่วง สมกับเป็นเด็กอัจฉริยะจากตระกูลอัมสเบิร์ก เข้าใจแล้วว่าทำไมผู้คนถึงกล่าวขานว่าเป็นผู้กล้าในยุคนี้ทว่าจะทำให้สำนึกเสียใจเองที่อาจหาญมาเป็นศัตรูกับแวมไพร์อย่างพวกเรา พวกมันลดจำนวนลงบ้างไหมนะ ถึงจะได้กองทหารของเอลน่ามาช่วยแต่ก็ยัง ท่านพ่อ คาร์ลอสมาแล้วครับ คาร์ลอสผู้นี้ได้ฝ่าฟันผ่านฝูง monster จนมาถึงที่นี่แล้ว องค์ชายมันอันตรายถอยไปก่อนนะครับ ไม่เป็นไรหรอกน่าเพราะตอนนี้ฉันคือวีรบุรุษ คาร์ลอส โอ้ มาช่วยสนับสนุนสินะ เจ้าพวกแวมไพร์จงออกไปให้พ้นจากที่นี่ซะ ใช่ เมื่อเราปรากฏตัวภัยคุกคามที่นี่ก็จะหายไป ตกลงกันเอาไว้แบบนั้น แล้วเราที่ช่วยเมืองนี้ไว้ก็จะกลายเป็นวีรบุรุษ องค์ชาย องค์ชายครับ เจ้าชายโง่นั่นมาจริง ๆ ด้วยแฮะ ไม่ต้องไปสนใจพวกริ้วล้อ มีสมาธิอยู่กับศัตรูตรงหน้าก็พอ ทำกันได้นะ คาร์ลอส เร็วเข้า เราต้องไปถึงเมืองเคียร์ให้เร็วที่สุด เฮ้ ซินเวอร์ อันที่จริงนี่เป็นครั้งแรกที่พบกันสินะครับ เจ้าชายเลโอนาร์ด Hi คิดถึงกันไหมครับ คิดถึงเสียงผมไหมครับ ก็ ที่ผมหายไปเนี่ยก็ติดงานด้วยบอกขี้เกียจด้วยนะครับ ก็ขออภัยจริงด้วยนะครับผมพอดีว่าผมคิดว่าจะมาทำคลิปช่วงหลังปิดเทอมนะครับ โอเค มันจะได้มีเวลาว่างมากขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ช่วงที่ปิดเทอมเริ่มแรกๆอ่ะผมขี้เกียจนะครับ แต่พอผมกลับมาอ่านคอมเมนต์คนดูคอมเมนต์เก่าบ้างคอมเมนต์ใหม่บ้างผมก็มีกำลังใจนะครับผมแล้วผมก็จะกลับมาทำแล้วนะครับ แล้วก็จะลงเร็วขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่างมากนะครับ ก็ขอบคุณที่ให้กำลังใจกันมานะครับผมไม่หายไปแล้วละครับผมไม่หายแล้วล่ะดังนั้นก็ช่วยกันคอมเมนต์กดไลค์ด้วยนะครับกดติดตามด้วย ผมไม่หายแล้วครับ เราชมคลิปใหม่ต่อๆไปเลยครับผม สวัสดีครับ
さよならって言葉でこんなに胸を裂いて、今もたった数瞬の夕焼けに足が止まっていた。先生、人生相談です。この先どうなら楽ですか？そんなの誰もわかりはしないよなんて言われますか？ほら、苦しさなんて欲しいわけない。何もしないで生きていたい。青空だけが見たいのはわがままですか？